สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม แล้วก็ลูกศิษย์วันนี้เราก็จะสักลายมือวิธีทำนะครับ เราก็จะต้องนับสวมถุงมือก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ลูกศิษย์ก็ไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็จะสวมถุงมือนะครับ ในช่วงนี้ เพื่อความสะอาดแล้วก็มิดชิดนะครับ ทุกคนนะครับ เราสักเราก็ทิ้งเลยนะ ถุงมือนี่ต่อคนนะ เราจะเป็นคนที่แบบเป็นพาหะได้ถ้าเราไม่ทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคความสะอาดเราต้องสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับอ่ะ นี่ตอนนี้ก็จะมาเน้นทาแอลกอฮอล์ล้างฝ่ามือเขา นะครับ ในช่วงนี้เราก็จะอ่านฝ่ามือเขาได้ด้วยนะครับ เวลาเราไปสักลายมือเราจะต้องอ่านเส้นลายมือของเขาว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็ดูไล่ไปแล้วเพราะเราก็จะต้องออกแบบด้วยว่าเส้นของเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เน้นแอลกอฮอล์ก่อนทำความสะอาดฝ่ามือ นะครับต่อ รอให้แห้งนะครับ พอแห้งปุ๊บเราก็จะใช้ยาชายาชาตามนะครับเพื่อที่จะให้ในเรื่องของ นะครับคนบางคนเนี่ยเข้ามานะครับเขาจะมีความกังวล กลัวต่างๆนานากลัวเจ็บกลัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมียาชาแต่อาจารย์มงคลเนี่ยไม่สักใช้ความเจ็บหรืออะไรต่างๆแล้วนะครับไม่เอานะครับเป็นสักเป็นพิธีบอกกล่าวครูบาอาจารย์ช่วงนี้เราก็ต้องรอให้แอลกอฮอล์แห้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทาในช่วงที่แอลกอฮอล์ยังไม่แห้ง มันจะละลายคือทำตัวนะครับเป็นละลายก็คือทำให้ยาชาเนี่ยเสื่อมเสื่อมอ่าเรื่องสภาพได้ละลายนะตอนนี้รอให้แห้งให้แห้งเสร็จเราก็ถึงจะนะครับทานะครับบีบ อันนี้เป็นยาชาที่ สักคิ้วบางคนก็จะแลบมือแลบคิ้วเหมือนกันแต่ของเราก็ไม่ได้เน้นเจ็บเน้นอะไรเดี๋ยวรอนิดหนึ่งให้มันแห้ง นะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้วิธีนะครับ เข็มนะครับเราก็ อ่ะทำได้นะ นี่อ่ะก็ใส่ ปื๊ดง่ายเลยนะครับรอวางไว้ก่อนนะครับ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วแห้งแล้วนะครับเราก็จะยาชาบีบไป บีบไปพอประมาณนะครับแล้วก็นะครับให้เขาถูมือถูฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือถูเลยถูทั่วทั่วนะครับถูเลยนะครับพอ ถูเสร็จตรงนี้เราจะใช้คาถานะครับคาถาก็คืออยู่ที่คาถาที่แต่ละคนชอบลูกศิษย์ชอบยังไงเราก็ดูบทที่นะครับเราสนใจแล้วก็ในการท่องเสร็จเราก็จะใช้คำพูดที่เราเนี่ยเรียกว่าอวยพรหรือว่าให้เขาได้สิริมงคลสิ่งต่างที่ดีนะก็ดูหรือว่าใครจะเอาแบบอาจารย์คาถาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ได้อ่ะพนมมือ ช่วงนี้เราใช้วิธีกรรมนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีเราจะไปสักลายมือเราจะไปช่วยเหลือผู้คนเราจะไป เกี่ยวข้องกับสายมูเตลูเราก็พาให้คนเขาประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งการเงินการงานและโชคลาภตัวเราเองมีสิ่งต่างที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิด หรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดสิ้นไป หรือเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังสามารถทำให้เขาหมดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีทั้งความสุขทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเถิดสาธุสาธุช่วงนี้ก็คือเราก็จะ ยาชาเนี่ยมันจะเรียกว่าใช้เวลาสักนิดหนึ่งเราก็ใช้สิ่งต่างที่ดีนะอ่ะตอนนี้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมาทาวัสลีนเพราะว่าฝ่ามือของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยอาจจะฝืดหรือหนืดเราจำเป็นต้องที่จะใช้วัสลีนช่วยนะครับมาดูนะ เราก็ทาไปบนฝ่ามือนะครับ เส้นตรงนี้เรามีเส้นชีวิตแตกอาจารย์ก็จะสักเส้นชีวิตให้ด้วยนะครับเราออกแบบถึงแต่ละคนน่ะว่าเขามีขาดอะไรมีเส้นอะไรหรือถ้าเขาสักชุดใหญ่หรืออะไรไงเราก็ใส่เต็มที่นะครับอ่ะถูฝ่ามืออีกครั้งหนึ่ง ถูฝ่ามือ ตอนนี้เราก็จะมาใช้นะครับยา อ่ะสีสีสัก นะครับ เป็นสีอาหารนะครับเป็นสีที่แบบบางอ่ะขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นนะเขาจะชอบแบบอยากสีติดนานนะครับเราก็ใช้สีแบบแท็กทูติดตัวที่นานถ้าสีแบบนี้สีอาหารมันก็ไม่ติดนานนะครับเราก็บีบไปพอประมาณเพราะมากไปก็ทิ้งเพราะหนึ่งคนนะครับใช้แล้วก็ทิ้งกลวยสีก็ทิ้งนะครับเข็มสักก็ทิ้งนะครับเราก็กะประมาณนะครับ อ่าตัวนี้นะครับน้อยเกินไปมากเกินไปเดี๋ยวเวลางั้นเราก็นะครับกะถูกนะครับนี่ก็คือพอประมาณนะครับเพราะไงก็ต้องทิ้ง นะครับเราจะไม่เอามาใช้กับคนอื่นต่อนะครับตอนนี้ก็นะครับ
อันนี้อาจารย์สักชุดไหนให้หนูชุดใหญ่นะ
อยากได้ชุดใหญ่โอเคมาชุดใหญ่เลยโอเค นะครับ อ่านะครับเอามือขวามือซ้ายออกไปก่อนอ่าชุดใหญ่มาเดี๋ยวเราก็สักตั้งเส้นช่วยชีวิตชุดใหญ่นี้เราต้องสักเส้นช่วยชีวิตก่อนคือพูดง่ายว่าไล่จากข้างในออกมาหาข้างนอกเพราะว่าเราจะวางมือลำบากนะโอเคนะครับวางมือเปื้อนนะครับ เส้นช่วยชีวิตนะครับเราก็คือ ไม่มีเข็มออกมาเลย ดูก่อน อันนี้มันไม่มีเข็ม ไม่มีเข็มเลย นะไม่มีเข็มเลย
อืมเขียนไปไหน
เออเข็มไปไหนเราดีแล้วตาไว ไม่มีเลย
อืม
แปลว่า นับต้องทิ้ง ต้องเอาอันใหม่ ไม่มีเข็มโผล่มาเลย บางที ต้องเช็ค มันมันไม่มีเข็มเลย
อืม ว่าเข็มหายไปไหน
อืม
อืม
มันหมุนข้างในพอดีพอดีอ่ะเมื่อกี้มันก็ไม่ได้เสียหรอกเราหมุน นะเอาใหม่เอาใหม่ใส่สีใหม่ชุดใหญ่ อ่านี่เข็มมันโผล่แล้ว ที่มันหมุนค้างไว้ ช่วงที่เราสอนนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับ นี่เข็มออกแล้ว ครับ
แบตหมด
แบตหมด <laughs> ได้เห็นหลายๆด้านว่าแบตหมดเป็นยังไง <laughs> อ่ะนะครับ โอเค เราก็ใช้ นะครับ ถ้าเวลาเราใส่สายเนี่ยมันจะแน่นกว่าเดิมนะ นะครับโอเคนะครับ เส้นช่วยชีวิตก่อนเลยนะครับ ของเราเป็นสักเป็นพิธีเราไม่เน้นเจ็บ เส้นช่วยชีวิต เราก็ออกแบบไปละนะครับขีด บางคนเขามาแล้วเขากลัวเจ็บเพราะฉะนั้นเราสักเป็นพิธี เส้นช่วยชีวิต จะขนานคู่กับเส้นชีวิต ไปเรื่อยๆของเรา ไม่เน้นเจ็บไม่เน้นลึกไม่เน้นกรีดไม่เน้นอะไร ควบคุมน้ำหนักมือให้ได้ คือฐานวาง เวลาสัก นะครับ นี่คือเส้นชีวิตเราก็ลากตามเส้นชีวิตไปเลย ลากตามไปเลย สักทับไปเลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับ มือเที่ยงเที่ยง เส้นคมๆไปเรื่อยๆ เส้นชีวิต อ่านะครับมาดูนะ เส้น นะครับ นะครับอ่า เล่นเองขายเอง
เส้นช่วยชีวิต เส้นช่วยชีวิตเส้นชีวิต
<laughs> จ้านะครับต่อไปก็เป็นเส้น นะครับวงพฤหัสก็ได้หรือเรามาเก็บที่หลังก็ได้เราก็ดูเส้นวาสนาเป็นยังไงนะครับออกแบบเขาเส้นวาสนาเห็นไหมเนี่ยเราก็ต้องต้องเขาโครงเดิมเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
อ่าเกิดเนินพระจันทร์ไปเลยนะเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ ออกแบบทับเส้นเดิมไป เห็นไหมเห็นไหม ลากมาให้ตรง คือออกแบบไปเขามีเขาโครงเดิมเส้นวาสนาเป็นไงเราก็ใช้หลักของเขาถ้าคนไม่มีเขาก็เลือกได้เลยใครมีแค่เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ เขาเลือกได้เลยของเรามีเห็นไหมเรามีเขาโครงของเส้นเพราะฉะนั้นเราก็ต่อ ต่อเส้นนะครับเส้นวาสนาคือทรัพย์เงินทอง นะครับความเจริญรุ่งเรืองเส้นสัญลักษณ์ที่ดีต้องเส้นวาสนาพุ่งขึ้นไปถึง นะครับโคนนิ้วกลางถูกต้องครับ เราดูเส้นของเขาด้วยนะครับ ขนนิ้วกลางอ่ะ อ่ะมาดูเส้นวาสนา เส้นวาสนาตอนนี้ได้นะครับเส้นวาสนาละนะครับเส้นช่วยชีวิตเส้นชีวิตละนะครับ โอเค ต่อไปก็นะครับเป็นเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ถ้าเส้นวาสนามันเกิดเนินพระจันทร์เส้นอาทิตย์มันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ เราก็เว้นช่องไฟตามที่อาจารย์บอกนะครับเพื่อที่จะนะครับให้คนนั้นรู้จักแบ่งปันกัน มีน้ำใจมันมีเส้นที่ติดจริงมันมีแต่จะต้องเป็นหนึ่งแต่ผู้เดียวเพราะฉะนั้นเราสักทั้งทีเราจะสักให้คนเนี่ย มีความสุขความเจริญรักกันนะครับเส้นอาทิตย์ให้ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับการเป็นนายรวมถึงคนที่รักษาคำพูด นะครับเราจะสักให้คมชัดสักเพียงใดเราก็ค่อยๆอ่าอ่าอันนี้นะครับ
แล้วถ้าทำให้เส้นเส้นหนากว่านี้ถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าอ่ะเส้นหนากว่านี้ได้ไหมคะ
จุ่มพอประมาณ อ่าเราก็ซ้ำไงซ้ำซ้ำไป
อ๋อ
นะครับซ้ำไปของเรามัน ยังไงมันก็ลบอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
เพราะว่าสีมันบางนะครับนี่คือเส้นพุทธ เส้นพุทธ
นี่คือสีหาย
เส้นพุทธมันจะไปทางนิ้วก้อย เส้นพุทธมันจะไปทางนิ้วก้อย
อืม
เส้นพุทธคือสื่อสารเกียรติยศพูดคุยติดต่อเจรจา ช่วงนี้เราควบคุมน้ำหนัก สีมันบางทีมันเยิ้มได้ เราก็ต้องดูด้วย ที่ นะครับมันเยิ้ม นะครับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นะเส้นวงพฤหัสเส้นความสำเร็จเส้นชีวิตพุ่งขึ้นนิ้วชี้ ตามที่เราสอน เห็นไหมวงพฤหัสเราก็มี หรือเราออกแบบเองก็ได้วงพฤหัสคือความรู้สติปัญญา เส้นวีนัสเส้นวีนัสจะอยู่ระหว่างนิ้วกลางนะครับกับนิ้วนาง เส้นลายพระศุกร์ เส้นลายพระศุกร์ เส้นการเดินทางทำให้เดินทางปลอดภัยไปได้ทุกที่ นี่ก็คือชุดใหญ่ นะเราสักเป็นพิธี บอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ ก็สักไป อ่านี่คือชุดใหญ่นะ มาดูแบบมือ นะครับมีเส้นต่างๆบนฝ่ามือนะครับ นะครับอ่ะมามือต่อมา มือข้างซ้ายนะครับมา ข้างซ้ายเนี่ย
นิดนิดนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ
นิดนิดนึง ได้ปะเติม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 
คืออ๋อเส้นสวยๆอ่ะ
ใช่
เส้นอาทิตย์
แล้วสักไปแล้วกี่วันถึงกลับมาสักได้ใหม่อะคะอาจารย์
อันนี้ของอาจารย์เนี่ยสักเป็นพิธีเราไม่ได้เน้นที่จะแปลความหมายว่าต้องมาสักบ่อยๆนะครับครั้งเดียวก็ตลอดชีวิตไปได้แล้ว
อืม
ครูบาอาจารย์ยกเว้นเขาเขาอยากเราห้ามเขาไม่ได้เขาอยากเพราะบางคนเขาศรัทธาเขาชอบเนี่ยอ่ะมาข้างซ้าย ข้างซ้ายเนี่ยจำไว้เลยนะ ของเธอถนัดซ้ายเธอต้องสลับสลับกันนะครับคำว่าสลับคือแปลความหมายว่า เราสังเกตอาจารย์สักข้างขวาเนี่ยอาจารย์จะสักจากข้าง ข้างในออกมาหาข้างนอกแต่มือซ้ายเนี่ยถ้าเราสักมือขวาเนี่ยนะครับเราจะต้องสัก ผู้สักเนี่ยจะต้องสักมือซ้ายของคนที่สักเนี่ยนะครับต้องสักเส้นข้างนอกเข้าไปหาข้างในเพราะทำไมอ่ะเพราะเราวางสมมติเราเอาจะแบบข้างนี้นะครับสักข้างใน ไปหาข้างนอกเราวางมือไม่ได้มันจะลบเห็นไหมมันจะลบเพราะฉะนั้นเราต้องดูนะครับของเรามันก็เราถนัดซ้ายใช่ไหมมันจะสลับกัน
อืม อืม
นะครับของอาจารย์ถนัดขวา ถนัดขวาเพราะฉะนั้นเวลาไปสัก
ก็ต้องมาจาก
อ่า
ความข้างใน
ถูกต้องข้างนี้ต้องสักเส้นพุทธออกมาก่อน เพราะอะไร เพราะว่านะครับจากข้างนอกไปหาข้างในไม่งั้นเราวางมือลำบากเวลาการสักลายมืออันนี้เราก็สักเส้นพุทธเส้นพุทธคือสติปัญญาความคิด นะครับความการเจรจาการไปพูดกับคุยกับใครก็มีคำพูดที่น่าเชื่อถือ หรือว่ามีการประสานงานที่ดีเส้นพุทธก็คือการสื่อสารนะครับเส้นพุทธเราก็สักไปนะครับเราไม่เน้นลึกอยู่แล้วไม่เน้นเจ็บเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซฟฝ่ามือก็คือค่อยๆ นะครับสร้างไปนะครับ ชั่วโมงนี้คนที่เขามาสักเนี่ยเขาก็ มีความรู้สึกสบายใจอ่ะเพราะอะไรเขามานั่งให้เราสักได้มันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมนะครับนี่คือเส้นนะครับพุธต่อไปคือเส้นอาทิตย์เราก็ต้องดูเอ๊ะลายมือคนนี้เขาเป็นไงเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เพราะฉะนั้นเราก็ออกแบบ เราออกแบบตรงนี้นะครับช่องไฟ เราออกแบบนะเส้นวาสนา นะไปชนกับเส้นวาสนาเราเห็นไหมเกิดเนินพระจันทร์ของเรา เพราะฉะนั้นของเรามันมีเขาโครงเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์มันต้องใช้มันจะตัดไม่ได้เราก็ต้องดู ตอนนี้เส้นอาทิตย์มันจะอยู่อย่างนี้เราก็ต้องออกแบบเราก็ต้องคิดก่อนเอ๊ะวางมือยังไงทำยังไง เพราะถ้าเกิดมันวางมือไม่ถูกเส้นมันไป นะครับสักไม่ไม่สวยมันก็จะนะครับ เรียกว่าตัดกันเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดออกแบบก่อน เราก็ใช้ความคิด นี่เส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์ พุ่งขึ้นมานะพุ่งขึ้นมาหาเนี่ยพอดูจาก
จริงๆหนูมีกากบาทใช่ไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นนะ
บอกแล้วหนูก็มองว่าหนูมีกากบาทแหละ
อ่าเห็นไหม
ว่าชีวิตหนูหนูรู้ว่าชีวิตไม่ดี
เอ อได้ดูแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันมีเส้นเดิมๆเราพอมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรทา นะครับทาแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างฝ่ามืออย่างเงี้ยมันจะเห็นเส้นกากบาทก็นิสัย sixth sense ลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำนะนี่เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ก็เส้นชื่อเสียงไป ออกแบบไปไม่ให้ชนกัน ให้มีระยะห่างช่องไฟนะ นะครับ ค่อยๆไป เส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะใช้เส้นเดิมของเราก็ได้นะครับกลางตัวนี้ก็ได้วาสนาก็ได้ไม่เป็นไร
ทับเส้นได้
ได้ไม่เป็นไรเพราะเส้นของเรามันเส้นของจริงอยู่แล้ว อ่ะมันก็มีนะครับตัวนี้ก็นะครับเส้นชีวิต เส้นชีวิต เติม มันคือการออกแบบเราใช้เส้นของจริงของเรา มันไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือเส้นชีวิต ช่วงนี้มันต้องสังเกตเวลาเราจุ่มเนี่ยมันจะเยิ้มได้นะ มันจะเยิ้มได้ เพราะฉะนั้นเราต้องประมาณ แต่ของเราสักเป็นพิธีสิริมงคลไม่เป็นไร นะ เส้นชีวิตนะของเราเป็นเส้นแตกอยู่แล้วชุดใหญ่ยังไงมันก็ต้องสักอยู่แล้ว ชุดใหญ่เพื่ออะไรให้มันเส้นมันเห็นเด่นชัด นะต่อไปนี้มีความเจริญรุ่งเรือง มีสิ่งที่ดีเส้นช่วยชีวิตขนานคู่กับชีวิต
มีมีคนเดินไปแล้วเนี่ย
อ่ามีนิดนึงเป็นเฉพาะช่วงที่เรามีปัญหาหรือเดือดร้อนเส้นพวกนี้มันก็จะขึ้นมาในช่วงนั้น
อืม
ช่วยคุ้มครองแต่ถ้าเส้นชีวิตที่ดีเส้นช่วยชีวิตที่ดีมันจะต้องยาวตั้งต้นเลย ซึ่งมันก็คือการออกแบบนะนี่คือเส้นช่วยชีวิต ต่อไปเส้นการเดินทางเราก็ต้องกะนะครับเส้นการเดินทาง อ่า
การเดินทางก็คือเดินทางปลอดภัย
ใช่มันก็คือทั้งหมดแล้วทั้งชุดเนี่ยมันก็คือเดินทางเป็นที่รักปลอดภัยก็คือเส้นที่เราขึ้นมาทั้งหมดอ่ะ นะก็คือความหมายนะครับให้เรามีเรื่องของคำพูดที่ดีนะครับรวมคำทั้งหมดเส้นลายพระศุกร์ลายพระศุกร์นี่มันจะคือเส้นใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย มี อุดมการณ์มีเหตุและผลลายพระศุกร์ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เจอคนเยอะกว้างขวางเจอทุกชนชั้นวรรณะ ลายพระศุกร์คิดการไกลคิดการใหญ่นะครับเส้นวีนัสครึ่งวงกลม วีนัสคือศิลปิน นะเส้นวีนัส
คือมันไม่มีใช่ปะอันนี้คืออาจารย์แบบเพิ่มให้
อ่า อ่าถูกต้องเส้นความสำเร็จ พุ่งขึ้นหนึ่งนิ้วชี้แล้วก็วงพฤหัสไป วงพฤหัสความรู้สติปัญญา นี่แหละนะครับเส้นชุดใหญ่ นะครับให้ในเรื่องของความสำเร็จชัยชนะ
อันนี้เหมือนเส้นชีวิตเหมือน เห็นนะอันนี้เส้นอุ้ยเส้นชีวิต
อืม
เส้นสมองอาจารย์
เส้นไม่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 จำเป็นต้องสัก
อืม
ไม่จำเป็นต้องสัก
เส้นสมองคือเราไม่ต้องสัก
ใช่เราแค่เส้นชีวิตเส้นสมองก็มันก็มีอยู่แล้วไงเดิมๆไงเราสักเส้นเพิ่มเพราะแต่เราจะเน้นเส้นชีวิตกับเส้นช่วยชีวิตหรือถ้าเราจะสักก็ได้นะแต่ตอนตอนนี้เราสักไม่ได้แล้วมันวางมือลำบากเข้าใจป่ะ
อืม
แต่ถ้าเราจะทำให้เส้นสวย
แต่จริงๆคือเราก็สักได้
ถ้าได้สักได้คือทำให้มันสวยอ่ะ นะก็ได้ไม่เป็นไรนะถ้าเราจะคิดจะสักคือเน้นให้มันเส้นสวยทั้งหมดเส้นสมองเส้นหัวใจก็ได้
อืม
นะอ่าตอนนี้เราก็คือ
คือถ้าเส้นมันดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสักก็ได้
ชุดใหญ่ ใช่เราจะเน้นสักที่เส้นที่เสีย
อืม
นะแต่เส้นชุดใหญ่เนี่ยโชว์มือนิดหนึ่งสองฝ่ามือนะ อ่านี่คือชุดใหญ่ เจริญรุ่งเรืองมีสิ่งที่ดีมีความเป็นสิริมงคลอภิมหาเศรษฐีนะนำไปสักลายมือให้กับใครหรือว่าไปสายมูเตลูประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีนะนี่คือจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับมีสิ่งที่ดีไป นะ เจริญรุ่งเรืองตรงนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยก็ทิ้ง ทิ้งตามที่อาจารย์สอนก็คือ เข็มสักนะครับจะต้องมีในเรื่องของนะครับถุงขวดนะครับใช้ขวดไม่ใช่ถุงนะครับขวด
แล้วคือจริงๆเวลาสักเนี่ยเราไม่ต้องเช็ดแอลกอฮอล์อีกรอบใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มันก็ลบสิเพราะว่าสีมันบางนะ
อืม
นะครับสำหรับคนที่เขาสักเจ็บเขาจำเป็นต้องของเราไม่ของเรา
อืม
ใช้สีบางนะครับสักเจ็บมันต้องแต่งให้อะไรต่างๆให้คมชัดแต่ของเราเนี่ยสีพอมันไปโดนแอลกอฮอล์ก็บางก็ลบหมดสิไม่เหลือเลยนะของเราสักเป็นพิธีเป็นสิริมงคล นะครับก็ต่อไปนี้ก็เฮงๆเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีนะ นะโอเคนะครับสาธุนะ ก็มาดูแห้งๆไป
ก็คือต้องรอให้เขาแห้งก่อน
อ่าแห้งขอบคุณมากครับมีเวลารวยของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะครับเฮงๆตลอดไป อ่า